อาไอาแมวแล้วสบายตัวอานมาแล้วสบายตัวสัวแล้วสบายผมสัว์ล้วสบายผมตาเลี้ยงแที่มันแลผมตาเลี้ยงและที่มันแลผมปากองนั่งลมราเราแงปากปากของนม่งลมราเราแบงปากไปดีดีดูดีดีดูดีดีดดีดีดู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 และก็งลัมาร กำมอะไบสายอ่แรงแรงชูมือหนไปรอบตัวชูมือหนไปรอบตัวกำัดบสายอแรงแรงกำมัดใบสายอูแรงแรงยดแขนสไปกำมัดใสายู่แรงแรยืนแขนสงไปกำมัดบสายอูแรงแรงแล้วเรามุนไปรอบตัวแล้เราไปรอบตัวกำมัดใสสายู่แรงแรกับสายอร ยกซ้ายยกขวาชูมือขไปรงแล้วเแขนลงยกซ้ายยกขวาขยับไหล่ยกย้ายไปมาขยับไหล่ยกย้าไปมาในฉสัายเอวอีกแล้วชูมือขึ้นไปรงงแล้วแขนลงในยกซ้ายยกขวาชูมือขึ้นไปตรงตรงแล้วเรแขนลงในยกซ้ายยกขวาขยับไหล่ละยกย้ายไปมาขยับไหล่ลยกย้ายไปมาในฉบับสั้นๆสายเอวอีกแล้ว ไก่เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีก็ไม่ลูกกินลูกร้องเชียบเชียบแม่ตาเรียกมาคุยดินลูกร้องเชียบเชียบเชียบยบแม่ตาเรียกมคยดินอาหากินตามภาษาไก่เลยไก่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 เซ็ตเสร็จเอาตัไก่นกจา่กลับเ่ไป ไก่กรุ๊กไก่ดีงลูกมาจบใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกินลูกเล่าเชี่ยวเชี่ยวเแมเรียบมาคุยกินลูกเล่าเชี่ยเชี่ยวเแม่ปาเรียบมาคุยกินยกษทำมาหกินตามภาษาไก่เลยมัดไก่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 ไก

च मचता म ग को ब पाई अभ ठ ขาบัลลังก์สั่นระรัวทีระรัวต้องตัวสั่นระรัวแบบแสัรรวบแบบให้อะไสั่นระรัวอะไรมีกข้รเด็นขอกมานนแะรั็มันร่อเ่ยเดียวเดียวเดี๋ยวาวดี๋ยาวข้า้าวข้าว้าข้าวา้าวขา้าวข้าว้าวข้าวาวขาวข้าวก้้าข้า้ เดินบนดินหายินแเมาเมื่อมันกินขาถามันเะสั่งรัวเมื่อมันกินอ้าวถามมนเะสั่งกระัวทีละตัวสองตัวสั่งระวัวแผลแผลสั่งระัวแผลแผลแล้เดอไปแเดินไแล้วเดินไคบเลี้ยมเลี้ยมเลี้มเลี้ลมเลี้ลมเลี้ลมเลี้ยมเลมเลี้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 ลมเลเล้ยมเลี้ยมี้ยมเลี ว่าแต่พ่อที่เราต้องเต้นอย่างรัวเมื่อได้ครับอ่ามือทข้างโต๊ะตัวข้งโต๊ะตาั้างโต๊ะนะครับตัวเมื่อไหร่ครับพี่เจ้าว้างโต๊ะโตโต๊ะกับหอกนจรเกินบนดินออกขายหิงแม่ต้องก็เหนือมันกินขาขาบังละก็สั่งกระวัวเหนือมันกินเออาขาบังละก็สั่งกระวัวทีละตัวทองตัว

ไม่เคยโน้มหลีกยามจะมองไม่เห็นไมฉันเป็นกัปตะนฉันเป็นก่ะตัเป็นกัปัฉันเป็นัตันปีถ้าลงซุ่ด้วยนะครับเรมาตัวเมื่อย่าไปเร่งตัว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 เร่งเร่งตัวเร่งตัวเร่งตัวเร่งตัเร่งตัวเร่งตัวเร่งตัวเ่งตัวเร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 ่งตเร่งตัวเร่งตัวเร่งตัวเร่ง

วิ่อีกแล้วต้องไม่แครียดใ่ไห้ไปไปจำเพลวิธงสชมพเขือนวาดาวน้าดูจำเวิสชมเอวิ่งบว่งจิงจกจิงจกจิงจบเรามาตอกข้างฝามาแลกินมาได้เวลาที่เราไปเ้นดับดับดับอดไดหมดครับไปครัเอล่ะจิงจกจิงจกจิงจบเรามาอกข้าฝามาแลกินมาได้